สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Today Morning Talk on Field ครับผม วันนี้นะครับผมภาคภูมิดาราพงศ์นะครับทำหน้าที่พิธีกรนะครับ และเช่นเดียวกันครับ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับในตอนพิเศษนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2553 จบจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ครบ 15 ปีแล้วนะครับ ที่ได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และในวันนี้นะครับ สื่อมวลชนนะครับจากสาขาต่างๆนะครับ ได้เดินทางมาอยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ครับ เพราะในวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ เป็นการแถลงข่าวนะครับ การเปิดสวนชมสวนฤดูร้อนของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ จากผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับ สำหรับกิจกรรมดีๆไฮไลท์เด็ดๆของงานมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ งานแถลงข่าวนะครับ บรรยากาศในงานเลยนะครับ ติดตามผมมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ก็ผมเล่านิดนึงคืออย่างนี้นะครับ คือตอนเนี้ย ตั้งแต่จัดงานพืชสวนโลกปี 49 เนี่ย เรารับตรงนี้เข้ามาประมาณปี 52 ครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ได้พระราชทานนามมาเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นสวนของพ่อ ตอนเนี้ยเมืองไทยกำลังจะจัดงานพืชสวนโลกอีก ที่อุดร แล้วก็ที่โคราชปี 70 มันก็ครบรอบ 20 ปีของการจัดพืชสวนโลกในประเทศไทย ตอนนี้ทางสมาคมพืชสวน นานาชาติเขาสนใจว่า เอ๊ะทำไมเราดูแลรักษา ให้มันดีอยู่ได้ รู้สึกวันที่ 14 ใช่ไหม 14 เนี่ยเขาจะมาขอสัมภาษณ์มาดูสวนเรา เพราะเขาต้องรับผิดชอบเรื่องของการดูแลการจัดสวนพืชสวนโลก ของสมาคมนะทางกรรมการใหญ่เขาจะมาดูที่นี่มาแลกเปลี่ยนว่าเอ๊ะหลังจากจัดงานพืชสวนโลกไปแล้วเนี่ยเราดูแลอย่างไร นะ สวนเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เพราะว่าปัญหาของการดูแลสวนใหญ่ๆแบบเนี้ยพอจัดงานเสร็จมันจะไม่มีคนดูแล แต่ตอนนี้เราดูแลตรงนี้นะครับมาตั้งแต่ได้รับมอบมาเนี่ยแล้วก็ได้รับนามพระราชทานมาเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ย นะครับ ปีนี้ครบ 15 ปีของการพระราชทานนาม อุทยานหลวงราชพฤกษ์ สวนเนี้ยจากสวนที่มันเป็นการจัดขึ้นมาเป็นชั่วคราว เพื่อจัดแสดงเรื่องการเป็นพืชสวนโลกเนี่ย วันนี้สวนอุดมสมบูรณ์ สวยงามเป็นธรรมชาติ แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้ แล้วก็เป็นสวนที่ยั่งยืน สิ่งที่ ตรงเนี้ย ความแตกต่างของที่คือสวนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสวนที่จัดขึ้นมาเพื่อความรู้ เป็นการท่องเที่ยว ที่ผสมผสานกับเรื่องของการเรียนรู้ ปีนี้เรา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสวนพืชศาสตร์สากล ของโลกละ เราน่าจะเป็นอันดับ3ที่ ในโลกนี้ที่มีรวบรวมพันธุ์พืชได้มากที่สุด ในเรื่องของการท่องเที่ยว เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดเยี่ยมของประเทศรางวัลกินรีทุกปีต่อเนื่อง3ปีติดต่อ ด้วยความสมบูรณ์ของสวนเต็มไปด้วยต้นไม้ ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแล เราเป็นหน่วยงานของรัฐในจำนวนไม่กี่หน่วย ได้รับการประกาศที่การขับเคลื่อนเข้าไปสู่การเป็นคาร์บอนเป็นศูนย์ เพราะตอนนี้สวนมันค่อนข้างจะพร้อม ต้นไม้ที่เราลงไว้เนี่ยมันก็เริ่ม ออกดอกออกผลงอกเงย มีนาเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราเห็นทุ่งประดู่แดง แต่พอสักช่วงหนึ่งเราหันไปข้างหลังเนี่ยที่มันกำลังเขียวอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันคือกัลปพฤกษ์ มันคือซากุระเมืองไทยแต่ว่ามันรอที่โตเต็มที่เราทิ้งใบไว้นะถ้าปกติแล้วช่วงกุมภาวาเลนไทน์เนี่ยเราน่าจะเห็นประดู่แดงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทั้งหมดจะเป็นสีชมพูของซากุระแต่นี่เราปลูกมันยังต้นมันยังหนุ่มอยู่มันจะออกดอกช้านิดหนึ่ง ก็จะเป็นจุดที่ชมที่เรียนรู้นะครับ แล้วก็ ตรงตอนนี้เราสร้างจุดดึงดูดใหม่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือปรับปรุงตัวสกายวอล์ก นะครับแล้วก็ทำเรื่องจุดชมวิวเรื่องไม้กลุ่มสีนะครับก็ตอนนี้พามาอาจจะยังไม่เต็มที่นะครับแต่อยากเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ อุทยานตั้งใจทำไว้ภายในปี2ปีนี้ตรงนี้จะสวยขึ้นและจะเป็นจุด อยากหวังว่าทุกปีวาเลนไทน์ทุกคนจะมา กัลปพฤกษ์พราวทั้งหมดโซนนี้ประดู่แดงแล้วก็มีกิจกรรมกันแถวบนนี้นะ ถ้าถึงเวลาเขาทิ้งใบแล้วเขาออกสีชมพูจริงๆเนี่ย มันก็คือเมืองไทยเราปลูกซากุระไม่ได้ แต่ไม้เขตร้อนเมืองไทยเราเนี่ย เป็นไม้ที่ทิ้งใบแล้วออกดอก แต่ออกดอกในช่วงฤดูร้อน นะครับ เราอาจจะเสียเปรียบไม้เขตหนาวนิดนึงคือพอฤดูหนาวของต่างประเทศเนี่ยพอเขาออกดอกอากาศมันยังเย็นอยู่ ของเราเนี่ยมันจะออกดอกในช่วงฤดูร้อนพอทิ้งใบเสร็จอากาศจะร้อนนิดนึงแต่ว่าไม้ไทยเนี่ยความสวยงามของดอกไม่ได้แพ้ซากุระไม่ได้แพ้ไม้ต่างประเทศเลย นะครับเพียงแต่ฤดูกาลเวลามันร้อนไปนิดนึงครับ นะก็พวกนี้เองเนี่ยพวกนี้ต้นเขายังอายุน้อยอยู่ครับถ้าต้นเขาอายุมากเนี่ยกิ่งเขาแก่เนี่ยเขาจะออกดอกง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นแล้วก็ มันก็จะออกดอกพราวทั้งต้นนะครับ ก็ตรงโซนนี้ทั้งหมดนะฮะโซนด้านล่างก็จะมีแปลงไม้ดอกก็จะเป็นพรมบุผา ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ดอกตามฤดูกาล แต่ประดูแดงเนี่ย เท่าที่เราดูแลมาทุกปีเนี่ย ช่วงวาเลนไทน์หรือช่วงประมาณหลังกลางเดือนไปเนี่ยเขาจะบานเยอะเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยออกดอกทยอยทิ้งใบนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยเราก็ตั้งใจจะให้เป็นสวนกัลปพฤกษ์ทั้งหมดนะครับ พวกนี้จะดอกจะเป็นสีชมพูแล้วก็จะออกดอกประมาณ ปลายเดือนกุมภาโซนประดู่แดงเข้าใจว่าประมาณวาเลนไทน์นี่น่าจะพอดีนะครับ กำลังจะทิ้งใบแล้วก็กำลังจะออกดอกไอ้ไม้ไทยเนี่ยจะต้อง ออกดอกผ่านหนาวแล้วทิ้งใบแล้วออกดอกช่วงฤดูร้อนฮะ เมืองไทยเนี่ยถ้าอากาศไม่ร้อนเนี่ยจะสวยมากเพราะเรามีไม้พวกนี้เยอะ นะครับไม้ยืนต้นที่ออกดอกกลุ่มสีเนี่ย พอหมดจากประดู่แดงมีกัลปพฤกษ์เดี๋ยวมี คูณหางนกยูงแบบนี้ครับเรามีไม้ดอกเป็นระยะระยะสลาสีม่วงเรามีไม้ทุกสีเลยในเมืองไทยนะครับแล้วในนี้เราปลูกไม้พวกนี้เอาไว้เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็จะออกดอกตามฤดูกาลนะ ทางเดินลอยฟ้าเนี่ยเราจะมีซุ้มพวกประดู่แดงพวกพืชต่างๆนะครับ ก็ พยายามจะทำให้มันเป็นจุดไฮไลท์ของเชียงใหม่ในแต่ว่าต้องอาศัยระยะยาวเพราะเราทำเป็นไม้ถาวร นะครับไม้ถาวรให้มันสวยให้มันเป็นแบบที่ยั่งยืนขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของเราคือไม้ที่ต้นไม้ไม้ดอกอายุสั้นที่อยู่ในอุทยานเนี่ยครับ เราไม่ได้ใช้ไม้นำเข้าจะซื้อจากจีนเลย เป็นไม้ที่เราผลิตเองไม้ดอกสวยๆเนี่ยครับเป็นไม้ที่ส่งเสริมเกษตรกรไทยปลูกเป็นอาชีพแล้วมาปลูก เราไม่มีไม้ซื้อจากจีนสวยไม้ดอกอลังการแบบนั้นเนี่ย ในอุทยานเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่สวยงามบนความสวยงามเนี่ยมันคืออาชีพของชาวบ้านหลายคนนะครับเราสั่งที่เกษตรกรในพื้นที่งานหลวงผลิตไม้ดอกเขตหนาวลงมาเกษตรกรในพื้นที่เรานะครับเพราะต้นไม้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน อันนี้ก็คือภาพที่เราอยากให้เกิดในเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยเราคือการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน เราปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ที่เขียวเพิ่มที่สวยงามแล้วก็ให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มัน เวลาเรามองเราไปต่างประเทศเราจะมีความสุขมันไม้ยืนต้นมันสวยดอกมัน สวยงามนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ นักท่องเที่ยวชอบและเรื่องเรียนรู้ แล้วก็ จากไม้กลุ่มสีเนี่ยที่เราเพิ่มเติมเรื่องกุหลาบลงไปกุหลาบเรากำลังพาวกุหลาบเนี่ยในพื้นที่ราบเนี่ยเราน่าจะเป็นสวนที่กุหลาบเยอะแล้วสวยที่สุดขนาดนี้ นะไม่ต้องขึ้นไปดูบนดอยอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะพาลงไปชมก็เลยตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ใหม่ของอุทยาน เดี๋ยวพาเข้ามาชมในเรือนรวบรวมกุหลาบนิดนึงครับก็ช่วงนี้น่าจะเตรียมพร้อมรวบรวมจัดแสดงให้คนมาเที่ยวชมถ่ายรูปกันนะครับให้มาเรียนรู้ก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะฮะ ครับ ครับ ก็สำหรับกุหลาบนะครับใน วาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยคนที่สนใจกุหลาบผมว่าอุทยานหลวงก็เป็นที่หนึ่งที่เราน่าจะพร้อมและสมบูรณ์นะครับ มีกุหลาบมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็มีมุมถ่ายรูปนะครับ มีมุมถ่ายรูป ผมยังจำพันธุ์ได้ไม่หมดเลยมันเยอะมาก <laughs> นะ อันนี้เป็นวาเลนไทน์เลื้อยครับ <coughs> อันนี้กุหลาบเป็นวาเลนไทน์ ความจริงใครจะปลูกกุหลาบผมแนะนำพันธุ์นี้นะครับผมปลูกที่บ้านก็ดอกดกและทนต้นใหญ่ เขาชื่อวาเลนไทน์เป็นวาเลนไทน์เลื้อยแล้วดอกดกมาก เนี่ยฮะเขาจะแตกออกมา <coughs> ที่ ก็กุหลาบพวกนี้สมัครมาจากประเทศเท่านั้นครับแต่อยู่มานานเราก็จะรู้ว่าพันธุ์ไหนปลูกง่ายพันธุ์ไหนดก แต่คนชอบปลูกเนี่ยวาเลนไทน์เลื้อยเนี่ยผมแนะนำตัวหนึ่ง อยู่ตามบ้านเนี่ยไม่ค่อยเป็นโรคแล้วออกดอกดกนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย หอมและดอกดกตลอดปีทนโรคคือบิชอป บิชอปนี่หอมมากสีช่วย ใครจะปลูกประดับตามบ้านแล้วไม่มีเวลาเนี่ยคือพันธุ์นี้แนะนำเลย ไม่เชื่อลองดมดูหอมมาก ทนครับทน โรคแมลงไม่ค่อยชอบแล้วออกดกตลอดทั้งปีเลย ฮะตัวนี้ลอง เนี่ยฮะลองชมดู ดมดูได้ครับหอม เรือนร่มไม้สกายวอล์กที่เรือนร่มไม้ เราก็รวบรวมพันไม้ไว้เยอะมากแล้วก็เป็นสวยแล้วก็อุดมสมบูรณ์ นะครับก็ด้วยเหตุที่เรามีแบบเนี้ย ก็เลย ทำยังไงอยากให้คนได้รับรู้แล้วก็มาเที่ยวชมกันตอนนี้ต่างชาติชอบมากเขาเดิน แต่คนไทยเราอย่างส่วนมากยังนั่งรถผ่านกันอยู่ นะยังไม่ค่อย คนไทยเนี่ยส่วนมากถ้ามาทัวร์จากที่อื่นเขาอาจจะมีเวลาจำกัด กรุ๊ปทัวร์พามาผ่านเร็วๆแต่ฝรั่งเนี่ยเขารู้สึกเขาเดินกันต่างชาติเขาเดินกันนะเช้า หรือไปสัก บ่ายคืออีกนิดนึงแดดร่มเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจนะที่น่าสนใจแล้วก็ <coughs> มันเหมาะที่จะพักผ่อนเที่ยวชมเราเปิดตรงโซนหนึ่งเนี่ยที่นี่เนี่ยจะให้บริการสังคมส่วนหนึ่งก็คือ เราทำเรื่องของ จุดเรียนรู้ของเด็กเราลงทุนทำเรื่องของโรคแมลง
Bug World โลกของแมลงท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับ Bug World โลกของแมลงครับซึ่งเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งครับในอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ แต่ Bug World โลกของแมลงเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันมีความสำคัญอย่างไร วันนี้นะครับคนที่จะให้คำตอบของผมได้ คงจะเป็นใครไม่ได้ครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับใครเอ่ยวันนี้
สวัสดีค่ะน้องตาลค่ะค่ะนิทรรศการโลกของแมลงนะคะข้างในเราจะพาให้เรียนรู้ให้สัมผัสกับ ตั้งแต่วิวัฒนาการของแมลงตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ไปจนถึงอาณาจักรสามแมลงของแมลงสามชนิดที่เราจำลองมาให้เรียนรู้นะคะทั้ง แมลงบนบกแมลงใต้ดินแล้วก็แมลงในน้ำค่ะ
น้องตาลครับBug World โลกของแมลงตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆ museum หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเป็นกึ่งกึ่ง museum ค่ะจะ
อ๋อ
มีทั้งจัดแสดงของแมลงตัวเป็นๆแล้วก็แมลงสตาฟเลยค่ะ
มีทั้งตัวเป็นๆแล้วก็มีทั้งตัวที่เป็นสตาฟก็คือตายไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้งั้นก็น่าสนใจมากเลยสิเนี่ยแล้วถ้าเรามาตรงเนี้ยเราต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับตรงเนี้ยครับ
อ่า เสียค่าบัตรเข้าชมสวนอย่างเดียวเลยค่ะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายละค่ะ
ก็คือสามารถที่จะเข้ามาชมที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชมครับนอกจากที่มันมีโซนที่น้องตาลบอกว่ามันมีในส่วนของแมลงตัวเป็นๆ
ค่ะ
แล้วก็แมลงตัวที่สตาฟเนี่ยมีเยอะไหมครับมีประมาณกี่ชนิดแล้วก็มันมีแบ่งเป็นกี่กลุ่มอะไรนี่มีหรือเปล่าเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กอะไรเนี่ยในนี้มีแสดงไหมครับ
ต้องบอกว่าในนิทรรศการของเรานะคะแบ่งเป็นเจ็ด เจ็ดโซนเจ็ดโซนด้วยกันค่ะ
7 โซนเลยเหรอโอ้โฮเยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นความหลากหลายค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ครับ
ถ้านับจริงๆเกือบพันตัวได้ค่ะ อยู่ภายในค่ะ
พันตัวทั้งเป็นและสตาฟรวมกันหรือว่าแยกกัน
ทั้งเป็นและสตาฟค่ะ
โอ้โหก็เยอะเหมือนกันนะพันหนึ่งไม่รู้จะดูหมดไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เราต้องลองเข้าไปดูค่ะ
ต้องลองเข้าไปดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะตามเข้าไปชมด้านในกันนะครับน้องตาลครับพี่ขอเข้าไปชมข้างในได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ
โอเคครับน้องตาลพาพี่ไปดูเลยว่าข้างในจะมีอะไรกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เข้ามาได้เลย โอเคไปก่อนครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ในโซนนี้นะคะจะเป็น Love Evolution ค่ะ เขาจะกล่าว
ตอนนี้เราเป็น
อันนี้ก็คือ
ไดเมน
Dimension ค่ะ จะเป็น
เราไปโซนที่2ต่อนะครับโซนที่2อยู่ตรงไหนเอ่ย
ค่ะ ตรงนี้เราถึงโซนที่2เราจะเปรียบเสมือนตัวเองเป็นกบอยู่ข้างบนเลยก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ สามารถเดินขึ้นมาได้เลย แมลงปอส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใต้น้ำเป็นหลัก
เป็นอะไรครับ
โซนที่3 Underground Life ค่ะ เรา ฝั่งนี้เราจะเล่าถึงสิ่งมีชีวิตที่เขาอาศัยอยู่ใต้ดิน เขามีวิธีการป้องกันตัวเข้าบ้านเราจะทำยังไง
เราไปโซนที่3
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสี
อันนี้คือสีม่วงค่ะ
โอเค เราจับได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
เราอาจจะต้องจิ้มเยอะๆหน่อย ห้อยภาษา พืชเราเรียกภาษาม่วง สามารถพาเข้าไปดูได้ ใช่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าแมลงชนิดนี้เขาเห็นสีเป็นยังไงค่ะค่ะส่วนข้างบนจะเป็นตัวอ่อนแมลงปอค่ะ อะไรพวกนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างสีแดงคือหายากสีเหลืองก็คือผีเสื้อที่เจอภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ ระบบนิเวศให้สมดุลอย่างไร โดยตัวแทนใช้เป็นน้องคูณซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ
ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า ตอนที่เรา ได้รับตอนนั้นเป็นพืชสวนโลกมาเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ย บุคคลสำคัญท่านหนึ่งก็คือหม่อมเจ้าพิเศษรัชนีเนี่ย ท่านเป็น บุคคลหลักที่ตั้งแต่ตอนจัดงานพืชสวนท่านก็เป็นผู้ที่เสนอแนะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างหอคำ เมื่อตอนที่รัฐบาลต้องการหาหน่วยงานมารับเนี่ยมารับดูแลเนี่ยแล้วมอบให้สถาบันเนี่ยทางโครงการหลวงโดยหม่อมเจ้าพิเศษรัชนีเนี่ยท่านก็บอกรับมา แล้วท่านก็วางรากฐานขอพระราชทานชื่อมาว่าเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์ แล้วท่านเป็นคนคิดว่า สวนแห่งนี้ น่าจะปลูกไม้กลุ่มสีไม้ยืนต้นให้ออกดอกตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเป็นประดู่แดงสีแดงๆเห็นไม้ตามโซนต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านให้แนวทางว่าสวนนี้ควรจะเป็นสวนที่มีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เป็นแหล่งพักผ่อนเป็นสวนพฤกษศาสตร์เป็นสวนที่มีไม้ดอกขนาดเล็ก สำหรับการท่องเที่ยว นะครับเป็นสวนพฤกษศาสตร์ด้วยแล้วให้ปลูกไม้ยืนต้นใหญ่ๆที่ออกดอกสวยงามเนี่ย เป็นตัวไฮไลท์ของอุทยาน
ว้าว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานที่แห่งหนึ่งครับ เป็นสถานที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นสถานที่ที่เพิ่งเปิดใหม่ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมีความเป็นมาอย่างไร คนที่จะมาทำให้ข้อสงสัยของผมคลายหายหมดไปเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นน้องคนนี้ครับ เชิญแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่ปองค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สุชาดาทองโอฬารค่ะ เรียกสั้นๆว่าเปก็ได้นะคะ
ครับน้องเป้นะครับน้องเป้ครับสถานที่แห่งนี้คืออะไรครับ
<laughs> ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ อย่างที่พี่ปองบอกไปก็คืออาคารจำลองห้องทรงงานและชีวประวัติการถวายงานของหม่อมเจ้าภีสเดชรัชนีนะคะ ประธานมูลนิธิโครงการหลวงค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ถวายงานในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เกี่ยวกับงานโครงการหลวงค่ะ
น้องเป้ครับ ทาหม่อมเจ้าภีสเดชรัชนีเนี่ยท่านมีบทบาทหรือมีส่วนสำคัญอย่างไร หรือเกี่ยวข้องอย่างไรกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผม
สำหรับหม่อมเจ้าภีสเดชรัชนีนะคะ ท่านทรงมีเมตตานะคะ แล้วก็วางแนวทางหลายๆอย่างในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรานะคะ อย่างเช่นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหอคำหลวงเอง หรือจะเป็นการขอพระราชทานนามสวนแห่งนี้นะคะ แล้วก็การวางแนวทางการวางตำแหน่งของพันไม้แล้วก็ไม้กลุ่มสีภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเราเนี่ยค่ะ
ข้างในนี้เป็นอะไรครับ
ข้างในนี้นะคะก็จะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ
เป้ครับ
ส่วนแรกเนี่ยก็คืออย่างที่เป้ได้บอกพี่ปองไปก็คือจะเล่าถึงจะเป็นการจำลองห้องรับแขกที่จะเล่าถึงสิ่งที่ท่านทรงมีเมตตาต่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเรานะคะ ถัดไปในโซนที่2เนี่ยพี่ปองก็จะเห็นว่าเราเนี่ยได้จำลองห้องทำงานห้องทรงงานของท่านที่โครงการหลวงมาไว้ณแห่งนี้
ครับ
และโซนสุดท้ายก็คือโซนที่3อะค่ะ เราก็มีการจำลองบ้านพักของท่านที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากครับงั้นเราไปดูกันไหมครับท่านผู้ชมครับ
ด้านในนี้เลย
ไปกันต่อ เป้ครับ ตรงนี้มีความสำคัญอะไรยังไงบ้างครับ
อย่างโซนแรกเนี่ยนะคะที่เราบอกว่าเป็นการจำลองห้องรับแขกเนี่ยก็คือจะมีการบอกเล่าเรื่องราวถึงโครงการหลวง แล้วก็อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งก็จะอย่างที่เคยบอกพี่ปองไปเมื่อกี้ว่าท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะคะ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหอคำหลวงมาก ก็เป็นที่ประทับใจนะคะ ของผู้ที่มาเยี่ยมชมหอคำหลวงนะคะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวของเนี่ยค่ะ
ตรงไหนครับ
การที่ทรงขอ กราบทูลขอพระราชทานนามค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
เนี่ยค่ะก็จะเป็น ตัวของการพระราชทาน
ของจริงเลย
<laughs> จำลองค่ะตัวนี้เป็นตัวจำลองค่ะพระราชทานนามอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ค่ะ
ครับแล้วตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะถ้าไปโซนนี้จะเป็นโซนที่จำลองห้องทรงงานของท่านที่โครงการหลวง
อ๋อ
ค่ะเก้าอี้ตัวนี้ท่านเคยประทับอยู่นะคะแล้วก็ตรงนี้ภาพนี้เคยอยู่ในห้องทรงงานจริงๆเราก็เลยจำลองมาว่ามุมนี้เป็นมุมที่ท่านเคยประทับค่ะแล้วก็จำลองขึ้นมา โซนนี้นะคะจะเป็นการ จำลองห้องพักพระอริยบทนะคะหรือว่าเป็นการจำลองบ้านพักของท่านที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ทางทีมงานเราเองค่ะได้มีโอกาสได้ไปที่บ้านของท่านที่จังหวัดเชียงใหม่เราพยายามเก็บบรรยากาศนะคะภายในบ้านของท่านแล้วนำมาจำลอง ให้คล้ายคลึงที่สุดค่ะ ตรงนี้
ไม้พันธุ์ใหม่ชนิดใหม่แต่ว่าอยู่ในกลุ่มทำเป็ดครับ ทำเป็ดแต่ว่าเป็นลูกผสมเป็นตัวใหม่สีใหม่ อันนี้มันเกิดจากการกลายพันธุ์ที่เราผสมขึ้นมานะครับบ้านเราจะมีเหลืองเชียงราย นะครับมีเหลืองอินเดีย เราจะมี พิงค์ทำเป็ดแต่ตัวนี้มันจะเป็นผสม นะครับ สีผสมแล้วก็จริงๆแล้วถ้าบางจังหวะนี้เขาจะเป็นสีม่วงข้างใน ม่วงกับเหลือง ตอนนี้เท่าที่เช็คดูลักษณะดอกดูสีสันเนี่ยก็เป็นไม้ชนิดใหม่ของโลก นะครับ ที่อื่นเขาไม่มีอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ประชาสัมพันธ์ให้คนมาดูได้ในช่วง 4-5 วันเนี้ยนะครับเขาจะเริ่มทยอยบานเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นไม้ที่ไม่มีที่ไหนนะครับ ค่าบริการเราถูกมากนะครับ100มีรถ แล้วก็ เที่ยวได้ทั้งหมดหรือถ้าเกิด ใครมีญาติพี่น้องนะครับเรามาเนี่ยเรามีโรงแรมราชพฤกษ์เพชรเนี่ยพักที่นี่ นอน ค่าที่พักไม่ถึงพันไม่ต้องเสียค่าผ่านเช้าวิ่งออกกำลังเข้าในสวนทั้งหมดมีจักรยานให้นะก็เป็นเหมือน เรามีโรงแรมเล็กๆไม่กี่ห้องแต่เรามีโรงแรมนี่มีสวน400 ไร่ แต่ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นบรรยากาศของ คนมากินกาแฟแล้วภายใต้ธรรมชาติที่ดีแล้วได้เรียนรู้เรื่องกาแฟด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ที่จะมาลง ร้านกาแฟมันจะมีอยู่3อย่าง อันหนึ่งกาแฟต้องดี ถ้ากาแฟพันธุ์ดีนี่ถือว่าเป็นแค่ระดับหนึ่ง สองพื้นที่ต้องดี สามก็คือคนปรุง นะต้องครบ3ถ้า3นี่ก็ถือว่าสุดยอดอุตสาหกรรมกาแฟละฝั่งนู้นเด็กๆก็จะเล่น สนามกันก็มีสนามเด็กเล่นนะ มีลานจัดกิจกรรมลานสนามหญ้าใหญ่ฝั่งนี้ นะ ก็ตั้งใจให้โซนนี้เป็นงานของโซนของสถาบันครอบครัวความจริงในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับมัน เริ่มจากเดือนกุมภานะกุมภาเนี่ยทุกคนรู้อยู่เป็นเดือนแห่งความรัก แต่ในทางของสวนเนี่ยมันเป็น เริ่มฤดูกาล ของฤดูร้อนความจริงแล้วฤดูร้อนเนี่ยเมืองไทยไม้ดอก ยืนต้นของเราเนี่ยไม้ฤดูร้อนเราสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยเราคิดว่าเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นเดือน สตาร์ทของฤดูร้อน นะครับสิ่งที่เราเตรียมอยู่ขณะนี้คือเราเตรียมมานานแล้ว ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยเราปลูกไม้ยืนต้น ที่เป็นไม้ดอกยืนต้นซึ่งจะออกดอกในช่วงฤดูร้อนไว้เยอะมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะในเดือนกุมภาเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นพืชแรก ก็คือประดู่แดงประดู่แดงเนี่ยเขาจะบานเป็นไม้ยืนต้นที่สวยมากจะออกดอกสีแดงเต็มต้นแล้วก็เราปลูกเป็นแปลงใหญ่เขาจะดอกบานช่วงวันวาเลนไทน์พอดีนี่คือไม้ยืนต้นที่เราวางเอาไว้ให้ออกในช่วงนี้ แล้ว สอง ในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนก็หนีไม่พ้นเรื่องกุหลาบ เป็นช่วงที่เรามีกุหลาบสวยที่สุดของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับเราก็เตรียมแปลงกุหลาบสวนกุหลาบซึ่งรวบรวมพันธุ์กุหลาบที่สวยงามเนี่ยอยู่ควบคู่กับแปลงประดู่แดงนะครับทั้งสองจุดเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ที่คนเข้าไปเที่ยวชมได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีไม้ดอกอีกหลายชนิด ที่จะออกในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับตัวไฮไลท์อันหนึ่งซึ่ง เป็นที่เดียวของโลกคือทำเป็ดเป็นพันธุ์ใหม่ ก็จะเริ่มออกดอกในปีนี้นะครับแต่ว่ายังมี ต้นยังเล็กอยู่อาจจะยังไม่มากแต่มาเที่ยวชมกันได้ ส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ย ในช่วงระหว่างท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ย เรื่องอื่นๆของอุทยานเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับเรามีการวิ่งนะฮะเรามีการวิ่งมีงานวิ่งนะครับ วิ่งหาคู่วิ่งวาเลนไทน์นะฮะเป็นกิจกรรมมีเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆที่อยู่ในอุทยานนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ยิงอยากให้มาดูความสวยงาม มาดูต้นไม้ต่างๆนะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ย ต้นไม้ทุกอย่างปีหนึ่งเขาจะสวยแค่หนึ่งครั้ง อย่างประดู่แดงออกปีละหนึ่งครั้ง นะครับพอประดู่แดงบานโรยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะมีกะลาพฤกษ์สีชมพูบานอีกหนึ่งครั้ง พอหมดกะลาพฤกษ์คูณจะบานหนึ่งครั้งสงกรานต์ หมดคูณ เราจะมีหางนกยูงฝรั่งบานหนึ่งครั้งก่อนเข้าฤดูฝนเพราะ หลังจากฝนตกเราก็จะมีอินทนิลบานเป็นไรเพราะฉะนั้น ไม้ยืนต้นจะเป็นไม้สีสันเป็นเกือบทั้งปีในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์เราได้ขึ้นทะเบียนเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากล คือจริงๆแล้วในเชิงของข้อมูลเนี่ยเราเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้มากเป็นอันดับ3ของโลก รองจากสวนคิวที่อังกฤษกับที่เบอร์ลินแล้วมาเป็นเรานะครับแต่เราก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องได้รับการรับรองว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มาตรฐานที่รวบรวมพันธุ์พืชได้ครบถ้วนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา ภาคภูมิใจนะ เราเองเนี่ยเราเป็นแหล่งที่เราต้องการทั้งความสวยงาม เราต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประโยชน์กับประชาชนเราไม่ต้องการเป็นแหล่งสวยงามอย่างเดียวนะเพราะเนี่ยการที่เราขึ้นทะเบียนเป็นสวนพฤกษศาสตร์สากลเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องของความสวยงาม มันเป็นเรื่องของตัว แหล่งเรียนรู้นะครับเราดูแลเต็มหมด ตอนนี้ต้นไม้เราปลูกเต็มหมดแทบจะไม่มีที่ปลูกต้นไม้แล้ว เราปลูกต้นไม้ยืนต้นเนี่ยที่ทำให้สวนเราร่มเย็นทุกวันนี้นะครับแล้วต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเราวัดการเก็บกักคาร์บอนทั้งหมด นะว่าเรารู้ว่าต้นไม้เนี่ยที่เราปลูกแต่ละต้นเนี่ยวันนี้เรายืนอยู่ใต้ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยเขาเก็บกักคาร์บอนช่วยโลกเท่าไหร่ นะครับต้นเล็กๆต้นใหญ่เพราะเราต้องการให้ต้นไม้พวกนี้เขาสร้างความร่มรื่นแล้วก็เก็บกักคาร์บอนนะครับช่วยเพราะในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ยเราเป็น องค์กรหนึ่งที่ได้รับการรับรองว่าเป็นองค์กรแกนนำในการขับเคลื่อนการเข้าสู่การบรรลุเรื่องของ Net Zero นะครับ หนึ่งในไม่กี่องค์กรของภาครัฐที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือบรรยากาศในงานแถลงข่าวชมสวนฤดูร้อนในวันนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ และยังไม่มีที่ที่จะไปเที่ยวนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับผมขอแนะนำอุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ครับสถานที่ที่เต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิดมากกว่า 23,000 รายการในพื้นที่มากกว่า 468 ไร่ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในช่วงฤดูร้อนนี้ครับผม และในวันนี้นะครับผมภาคภูมิดาราพงศ์นะครับขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ